Tyranid คือฝูงอสุรกายจากนอกกาแล็กซี่ มีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน และหิวโหยอยู่ตลอดเวลา ออกล่าและกลืนกินดาวดวงแล้วดวงเล่า tyranid แต่ละตัวเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงเข้ากับ Hive Mind จิตพลังอันแข็งแกร่งที่ควบคุมบงการให้พวกมันต่อสู้อย่างไร้ความปราณี และปรับตัวได้อย่างรวดเร็วจนไม่น่าเชื่อ แต่แทนที่จะใช้เทคโนโลยีที่เป็นจักรกลหรือโลหะเนี่ย พวก tyranid นั้นพังงาดขึ้นมาในกาแล็กซี่ผ่านการปรับตัวทางชีวภาพล้วนๆครับ Bioform ของ tyranid ทุกตัวเนี่ยถูกออกแบบโดยสติปัญญาของ Hive Mind เพื่อให้เข่นฆ่าศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด อสูรสงครามหลายประเภทถูกหุ้มเกราะด้วยแผ่นไคตินหนาเตอะ หรือมีระบบป้องกันตัวตามธรรมชาติ เช่นความสามารถในการเปลี่ยนสีผิวเหมือนกิ้งก่า หรือการปล่อยหมอกสปอร์พิษ และอาวุธทุกประเภทของพวกมัน ไม่ว่าจะเป็นใบมีด ปืน ยานขนส่ง หรือแม้แต่ยานอวกาศ ก็ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิต ขนาดกระสุนที่ยิงออกมาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันครับ อย่างกระสุนด้วงหุ้มเกราะที่หิวโหย กรดหลอมละลายที่เข้มข้นยิงออกมาเป็นสาย หรือไบโอพลาสมาที่เป่าทะลุเกราะและเนื้อหนัง เปลี่ยนนักรบฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นกองขี้เถ้าเรืองแสง คลื่นกระแสไฟฟ้าชีวภาพ หรือสปอร์พิษที่ถูกปรับแต่งมาโดยเฉพาะ เมื่อคุณมองไปที่ tyranid สักตัวนะครับ ก็เป็นเรื่องยากที่จะบอกได้อย่างชัดเจนว่าตรงส่วนไหนคือ monster และส่วนไหนคืออาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกมัน เนื่องจากทั้งสองเชื่อมโยงกันจนแยกไม่ออก ด้วยเกราะไคติน ท่อที่เต้นตุบๆเป็นจังหวะ และก้อนเนื้อเยื่อที่ล้อมรวมกัน และถ้าจะให้ว่ากันจริงๆแล้ว ถุงพิษทุกถุง หนามทุกแท่ง และทุกส่วนของร่างกายสายพันธุ์นักรบ tyranid ก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้หมด ความสามารถในการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีชีวภาพอย่างรวดเร็วทำให้เผ่าพันธุ์อื่นๆจำเป็นต้องคิดหาของมาแก้ทาง กลายเป็นการแข่งขันพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหยื่อส่วนใหญ่ก้าวตามไม่ค่อยจะทัน และในไม่ช้าก็จะโดนอาวุธที่ล้ำหน้ากว่า และจำนวนที่มากกว่าของ tyranid บทขยี้ เรียกได้ว่า Hive Mind นี่เป็นเซียนแหละครับแห่งการใช้กลไกแห่งชีวิต ในการแพร่กระจายความตาย และมันก็เริ่มจากเหล่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ในกองทัพอสุรกาย เนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยจะมาจาก Codex Tyranid ซึ่งมี Data Sheet ครับในการเล่น Wargaming บอกรายละเอียดโปรไฟล์ อาวุธ และความสามารถเฉพาะตัวของ tyranid ทุกประเภท แต่วันนี้เนี่ยเราจะเริ่มด้วยการไปดูสายพันธุ์นักรบที่พบได้บ่อยที่สุด ถือเป็นทหารเลว และกองกำลังหลักของ Hive Fleet ที่ถาโถมใส่ศัตรูด้วยจำนวนอันมากมายมหาศาล หรือไหวพริบอันร้ายกาจ ทั้งหมดถูกสร้างและส่งเข้าสู่โลกที่เป็นเป้าหมายโดย Hive Ship และถ้าคุณอยากจะเดินทางสะดวกโยธิน แอนนิกขอแนะนำ maxim อีกทางเลือกของแอปเรียกรถ ที่จะพาคุณไปทุกที่ที่คุณอยากไป ดาวน์โหลดแอปตอนนี้ได้เลยครับที่ลิงก์ใต้คลิป แล้วก็ใส่โค้ด FANS ไม่มี Faction รับโบนัสการเดินทาง 200 บาทสำหรับผู้ใช้งานใหม่ และคนที่ไม่ได้ใช้งานแอปเป็นระยะเวลา 15 วัน ใช้ลดทุก 10%ของราคาค่าเดินทางแต่ละรอบ เราจะมาเริ่มกันที่ขั้นต่ำสุดของสุดครับ จะเรียกว่าเป็นนักรบก็ไม่เชิง คือพวก Spore Mine ทุ่นระเบิดมีชีวิตที่ล่องลอยไปมาทั่วสนามรบเป็นกลุ่มก้อน และจะระเบิดเมื่อตรวจพบเหยื่อในบริเวณใกล้เคียง คนที่โดนระเบิดทีเนี่ยร่างกายจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆเหมือนกับถูกระเบิดมือ Hive Mind มักจะใช้พวก Spore Mine เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกเข้าสู่สนามรบได้ ในตัวสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำเหล่านี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยก๊าซพิษที่ถูกกักเก็บเอาไว้ด้วยแรงดันสูง สัญชาตญาณผลักดันพวกมันให้ล่องลอยไปยังเหยื่อที่อยู่กันเป็นกลุ่ม หรือลอยขึ้นไปขวางทางบินของเครื่องบินศัตรู ก่อนที่จะระเบิดตูมปล่อยสเปรย์พิษ และสะเก็ดเปลือกไคตินคมกริบไปทุกที่ทุกทาง พอขยับลำดับชั้นขึ้นไปหน่อยเนี่ยก็จะเจอสิ่งมีชีวิตชั้นสูงกว่านิดหน่อยครับ นั่นคือ Ripper Swarm ฝูงแมงน้อยตัวจิ๋วอวบอ้วนที่เคลื่อนที่กันไปเป็นแพ เหมือนพรมมีฟันที่ดิ้นดุกดิกไปบนพื้น ในทุกที่ที่ฝูง tyranid เคลื่อนพลไป พวกนี้เป็นแค่เครื่องจักรสวาปามธรรมดาครับ คอยตามเขมือบเลือดเนื้อของผู้ที่บาดเจ็บและศพคนตาย หรือแม้แต่ซาก tyranid ด้วยกัน แต่ถ้าเกิดมีจำนวนมากพอ พวกมันก็สามารถรุมโค่นนักรบเจนศึกได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าหนู Ripper ฝังเขี้ยวลงไปในเนื้อแล้ว พวกมันก็จะไม่มีทางปล่อยเด็ดขาด ทีนี้ก็มาถึงสายพันธุ์นักรบขั้น basic สุดครับสักที เป็นกระดูกสันหลังของการรุกรานของ tyranid เราเรียกพวกเขาว่าน้องกอนครับ ผู้ต้อยต่ำ แบ่งได้เป็น 2 ประเภทหลักๆ คือ Hormagaunt และ Termagant Hormagaunt เป็นคล้ายๆกับหน่วยทะลวงฟันที่ไปกันเป็นฝูง ถูกปล่อยไปยังดาวที่เป็นเหยื่อทีละพันล้านตัว พวกมันโจมตีด้วยเล็บเป็นอาวุธหลักครับ ใช้ความรวดเร็วและจำนวนมหาศาลเคลื่อนที่ไปเหมือนกับหิมะถล่ม หน้าที่หลักของพวกมันคือการตามล่าและฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ก็ปล่อยให้อาละวาดไปแหละ บั่นทอนแนวป้องกันและบังคับให้เหยื่อต้องสูญเสียชีวิตทหาร และกระสุนจำนวนมากมายมหาศาล ป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากมายได้ถูกถล่มจมหายไปในก้อนภูเขาเนื้อและแผ่นเกราะไคติน จุดอ่อนหลักของ Hormagaunt ก็คือพวกนี้ไม่มีอาวุธระยะไกลเลยครับ ก็เลยต้องอุดช่องโหว่โดยพวก Termagant ซึ่งแต่เดิมเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อใช้ลาดตระเวนตามทางเดินแคบๆ ภายในลำตัวของ Hive Ship คอยตามล่าผู้บุกรุก โดยโจมตีเป็นฝูงใหญ่เหมือนกัน แต่ไอ้พวกนี้มันมีปืนครับ ปืนเพียบเลย ยิงถล่มใส่เหยื่อด้วยห่ากระสุนที่มีชีวิต ปืนหลักที่พวก Termagant ใช้ก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือ The Devourer ดูเผินๆเหมือนจะเป็นอาวุธที่เรียบง่ายมาก ปากกระบอกปืนเนี่ยเป็นกรวยเนื้อที่กำลังเน่าสลายอย่างช้าๆ ภายในก้อนเนื้อเน่าๆเนี่ยคือหนอนปรสิตที่กินเนื้อ ทันทีที่ Termagant ส่งคลื่นช็อค bioelectric เข้าไปในกรวยหนอนที่หิวกระหายจะถูกยิงพุ่งไปยังเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงทะลวงไชเข้าไปในระบบประสาทส่วนกลางของเหยื่อ จนกระทั่งไปถึงสมอง ทำให้เกิดความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสก่อนตาย หรือต่อให้ไม่ตายก็พิการทางสมองแน่นอน แต่ที่แอดนิกคิดว่าเท่กว่าเพราะมันติดอยู่บนตัว Termagant ของแอดก็คือ Flesh Borer ครับ เป็นรังของด้วงที่เรียกว่า Borer Beetle ตอนเหนี่ยวไกเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ด้วงถีบตัวเองออกไปจากปากกระบอกปืนด้วยขาหลังที่มีหน้าตาเหมือนกับขาหมัดของมัน จากนั้นเจ้าด้วงนี้ก็จะใช้เวลา 2-3 วินาทีสุดท้ายของชีวิต กัดทะลวงอย่างบ้าคลั่งเข้าไปในร่างกายของเหยื่อ Flesh Borer เนี่ยสามารถยิงด้วงได้หลากหลายชนิดเลยทีเดียว อย่างด้วงหุ้มไคตินแหลมคมเอาไว้เจาะเกราะ ไปจนถึงด้วงที่มีของเหลวชีวภาพติดไฟได้ ยิงทีเป็นลูกไฟย่อมๆ แล้วก็ยังมีก้อนน้อยชนิดหายากกว่าครับ ที่เรียกว่า Neurogaunt ที่ถูกผลักดันให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยก้อนเซลล์ประสาทปรสิตที่เกาะอยู่บนหลัง หน้าที่หลักของพวกมันคือการปกป้อง tyranid สายพันธุ์ผู้นำ ที่กำลังประสานงานการลุกราน ซึ่งมันก็ทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยมครับ โดยการพุ่งเข้ากัดตะปบและล่อกระสุนศัตรู โดยไม่ลังเลเลยแม้แต่เสี้ยววินาที ถ้าจะให้สรุปก็คือพวกกอนเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอครับ ยิงก็ไม่ค่อยแรง ตีก็ไม่ค่อยแรง แล้วร่างกายก็ปกคลุมไปด้วยเกราะไคตินแค่บางๆ เพราะงั้นเมื่อ Hormagaunt Termagant และนักรบตัวกี้อื่นๆต้องเข้าโจมตีเหยื่อเนี่ย พวกมันก็จะไปกันเป็นหมู่คณะครับ ใช้พลังสามัคคี และใช้ประโยชน์จากความรวดเร็ว และจำนวนที่มากมายมหาศาล เมื่อบวกกับความบ้าคลั่งในการบุกของพวกมัน ซึ่งดูจะบ้าขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนเพื่อนกอนที่โดนฆ่าไป พวกมันก็อาจสามารถโค่นแนวตั้งรับที่แข็งแกร่งที่สุดได้เมื่อเวลาผ่านไปมากพอ แต่จะรอให้พวกนี้ทำงานอย่างเดียวก็น่าจะใช้เวลานานครับ Hive Mind ก็เลยสร้างสิ่งมีชีวิตชั้นสูงกับพวกก้อนมาหน่อย ซึ่งก็คือพวก Warrior ครับ สุดเท่ เป็นนักรบที่แข็งแกร่งว่องไว และก็ฉลาดพอที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเอง และก็เป็นหนึ่งใน Bioform ที่ปรับตัวเก่งที่สุดที่ Hive Mind สร้างขึ้น การเชื่อมต่ออย่างใกล้ชิดของมันกับ Hive Mind ที่เขาเรียกกันว่า Synaptic Link หรือ Synapse ทำให้พวกมันมีความสามารถในการรบขั้นสูง ใช้ดาบใช้ปืนเก่งกว่า tyranid ตัวกี้ทั่วไป แถมยังทำหน้าที่เป็น node ย่อยของเครือข่าย Synapse ช่วยควบคุมฝูง tyranid ใต้บังคับบัญชาระหว่างการรบ อารมณ์ก็เหมือนกับจ่าล่ะครับ อาวุธ Biomorph ยอดฮิตที่พวกมันมักจะใช้เนี่ย ก็มี Barbed Strangler ครับ ปืนยาวที่ยิงเมล็ดสปอร์ขนาดเท่ากำปั้นมนุษย์ เป็นกระสุนมีชีวิตที่ถูกส่งออกมาจากถุงฟักบวมๆ และโดนยัดเข้าไปในรังเพลิงที่ประกอบขึ้นจากกล้ามเนื้อ หลังจากยิงแล้วก็จะไปตกกระทบพื้นแล้วแตกตัวในพริบตา กลายเป็นพุ่มหนามรกทึบกระจายตัวไปในทุกที่ทุกทาง มีเดือยครับคอยเกี่ยวแล้วก็บาดแขนขากับดวงตา หรือไม่ก็รัดคอและพัวพันอาวุธของเหยื่อ ใครที่เล่น Space Marine 2 มาแล้วเนี่ยจะเข้าใจดีครับว่าไอ้ดงหนามพวกนี้มันน่ารำคาญขนาดไหน และถ้าเกิดใครดวงซวยนะครับโดนไอ้เมล็ดนี้ยิงเข้าไปฝังไว้ในตัวก่อนที่มันจะแตกออก เหยื่อดวงกุดก็จะโดนฉีกไปชิ้นๆแขนขาไส้พุงกระจายไปทุกทาง ในขณะที่พุ่มหนามพวกนี้เนี่ยระเบิดออกมาจากร่างกาย แต่อาวุธ hardcore กว่านี้ก็ยังมีครับ มันคือ Death Spitter ซึ่งเป็นอาวุธขั้นล้ำกว่า ประกอบขึ้นจาก symbiote มีชีวิตหลายตัวติดกัน ยิงสิ่งมีชีวิตคล้ายหนอนขนาดใหญ่ที่มีตับไตไส้พุงเคลือบด้วยกรด เจ้าหนอนนี้เนี่ยปกติจะอยู่ในห้องฟักตัวอ่อนครับ ข้างๆห้องฟักตัวอ่อนเนี่ยจะมีแผงเขี้ยวที่ทำหน้าที่ลากหนอนออกมาจากห้องฟัก แล้วกระชากเปลือกของมันออกจากตัวเสียงดังกรอบ จากนั้นตัวปืนจะตอบสนองต่อกรดที่ถูกปล่อยออกมาจากหนอนที่กำลังจะตาย โดยการเกร็งกล้ามเนื้อของมันอย่างแรง ยิงเศษซากของหนอนที่ยังไม่ตายสนิทให้พุ่งไปด้วยความเร็วสูง หนอนที่ปลิวออกไปเนี่ยจะลอยผ่านอากาศพร้อมกับส่งเสียงร้องโหยหวน ก่อนจะพุ่งกระทบเป้าหมายพร้อมกับฝอยละอองกรดที่สามารถละลายผ่านเกราะและเนื้อหนัง อาวุธอีกชนิดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ Venom Cannon ยิงกรดเข้มข้นที่แข็งตัวเป็นคริสตัล สามารถเจาะเกราะได้ดี และก็ยังมีเวอร์ชั่นที่ใหญ่กว่าที่พวก tyranid สายพันธุ์ยักษ์ๆเขาใช้กัน อันนั้นคือใช้ถล่มรถถังได้สบาย ส่วนอาวุธเด็ดอีกอย่างเนี่ยต้องใช้ในระยะประชิดครับ นั่นคือ Spine Fist หมัดหนามคู่ที่เชื่อมต่อตัวเองเข้ากับทางเดินอากาศของ host ผ่านท่อเนื้อที่ฝังเข้าไปในร่างกาย ทันทีที่ host หายใจออกอย่างแรงเนี่ย มันก็จะส่งแรงอัดอากาศผ่าน Spine Fist เพื่อยิงหนามแหลมหุ้มเกราะไคตินไปที่ศัตรู หนามพวกนี้ไม่ใช่หนามธรรมดาครับ แต่เป็นหนามที่เคลือบด้วยพิษทำลายประสาทที่ถูกปรับแต่งมาโดยเฉพาะอีกแล้ว เพราะงั้นโดนแค่เฉียวๆ ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็อาจถึงตายได้ทันที ทีนี้ก็มาถึงสายพันธุ์เฉพาะทางกันบ้างครับ กับ Hive Guard Hive Guard คือ tyranid ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องสิ่งก่อสร้างชีวภาพของ Hive Fleet และก็พวกพื้นที่ฟักสปอร์ที่สำคัญ บนหลังของพวกมันเนี่ยจะมีอาวุธชีวภาพขนาดยักษ์ติดอยู่ เอาไว้ยิงถล่มใส่สิ่งมีชีวิตที่เป็นเหยื่อ ที่บุกเข้ามาใกล้ฐาน อาวุธชนิดหนึ่งที่ติดตัวพวกมันอยู่ก็คือ Impaler Cannon ซึ่งยิงฉมวกหุ้มเกราะไคติน ทะลุทะลวงได้แม้แต่เกราะของรถถัง แต่ที่น่าสนใจก็คือตอนที่ฉมวกยังอยู่ในลำกล้องเนี่ย ฐานของฉมวกจะมีปรสิตตัวเล็กๆครับ ที่กำลังดูดกินของเหลวที่ไหลออกมาจากตัวฉมวก จนกระทั่งถึงเวลาที่ฉมวกถูกยิงออกมา แรงกระชากก็จะดึงเอาตับไตไส้พุงของเจ้าปรสิตตัวนี้ออกมาด้วย เครื่องในพวกนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับหางเสือครับ คอยบังคับทิศทางของฉมวกที่กำลังพุ่งเข้าไปปักยังร่างกายของเหยื่ออย่างแม่นยำ สายพันธุ์ผู้พิทักษ์อีกตัวหนึ่งก็คือ Tyrant Guard หุ้มเกราะหนาเตอะและก็มีความอึดถึกทนสูงมาก Tyrant Guard เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวกำแพงป้องกันลายล้อมสายพันธุ์ผู้นำ เรียกได้ว่าเป็นสายแท้งเต็มที่ครับ เกิดมาเพื่อปกป้องก็เลยไม่มีแม้แต่ดวงตา เพราะเขาถือว่ามันเป็นจุดอ่อนนะ และเพื่อชดเชยเนี่ยมันก็เลยเคลื่อนที่ไปมาโดยอาศัยการชี้นำจากเครือข่าย synapse ทำหน้าที่เป็นอาวุธและโล่ที่มีชีวิต ปกติพวกนี้เนี่ยจะใช้อาวุธหลายอย่างครับ หนึ่งในนั้นก็คือใบมีดขนาดใหญ่ที่ทำจากกระดูก แส้ที่ทำจากเอ็น หรือกรงเล็บที่ถูกห่อหุ้มด้วยเกราะที่แข็งและก็คมเหมือนกับเพชร พอบวกกับกำลังมหาศาลของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น กรงเล็บนี้ก็สามารถฉีกกระชากโลหะอะดาเมนเทียม และแผ่นเซราไมต์เสริมแกร่ง เหมือนกับว่ามันเป็นแค่ผ้าขี้ริ้วเก่าๆเท่านั้น อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า Tyranid บางตัวเนี่ยจะทำหน้าที่เป็น node ในการเชื่อมเครือข่าย synapse เพื่อส่งต่อกระแสจิตจาก Hive Mind เข้าควบคุมฝูงอสุรกาย ให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนกับมันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเดียวในสนามรบ Tyranid วรรณะผู้นำเนี่ยมีระบบประสาทที่ซับซ้อนทำให้สามารถใช้กลยุทธ์เพื่อวางตำแหน่งของนักรบใต้บัญชา ในการชิงความได้เปรียบ หนึ่งในผู้นำที่ว่านี้ก็คือ Tyranid Prime ครับ จุดสูงสุดของวิวัฒนาการในสายพันธุ์ Tyranid Warrior บางตัวเนี่ยถูกดัดแปลงมาให้มันมีปีกบินได้ด้วยทำให้มันสามารถบัญชาการรบด้วยความรวดเร็วและคล่องตัว บางทีบินบินอยู่เนี่ยก็ร่อนลงมาทำหน้าที่เติมเต็มเครือข่าย synapse ที่เกิดแหว่งไปจากการที่ Tyranid ผู้นำอีกตนหนึ่งถูกฆ่าตาย หรือไม่ก็โฉบลงมาเล่นงานเป้าหมายที่กำลังเพลี่ยงพล้ำและทันทีที่จับตัวเหยื่อได้ Prime จะฉีกกระชากจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลืออยู่ นอกจากศพและฝูงเหยื่อที่กำลังวิ่งหนี ในกองทัพ Tyranid เนี่ยมันมี Prime ตนหนึ่งครับที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Terror of Verdengas มฤตยูแห่ง Verdengas เป็นผู้นำฝูงจาก Hive Fleet Leviathan เข้าโจมตีในช่วง Tyranid War ครั้งที่ 4 บางครั้งบางคราวเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็สามารถใช้ความสามารถพิเศษที่เรียกว่า Psychostatic Veil ปล่อยกระแสจิตออกมาจากสมองทำให้เกิดความกลัว ความรู้สึกขยะแขยง และภาพหลอนขึ้นในเหยื่อที่อยู่ใกล้เคียง ศัตรูจะพากันวิ่งหนี อาวุธจะร่วงหล่นจากมือที่กำลังสั่นเทา สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดมีชัยเหนือคำสั่งที่ได้รับมา รวมถึงกระแสความตื่นตระหนก และความเจ็บปวดที่ไหลบ่าเหมือนน้ำป่า ความสามารถพิเศษอีกอย่างก็คือทักษะที่เรียกว่า Secretion Ghost ครับ คือในช่องอกของเจ้า Prime ตนนี้เนี่ยจะมีอวัยวะปลูกถ่ายพิเศษ พออวัยวะนี้สั่นไหว มันก็จะไปกระตุ้นสายพันธุ์นักรบอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง ให้หลั่งกรดความเข้มข้นสูงออกมา ไม่ว่าเกราะหรือเนื้อหนังเนี่ยก็จะเดือดปุดๆกลายเป็นฟอง ภายใต้การโจมตีจากกรดนี้ ปกติแล้ว Tyranid Prime เนี่ยมักจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับฝูง Warrior และถ้าเป็น Prime ที่บินได้เนี่ยก็จะมีฝูงกากอยตามติดมาด้วย ซึ่งนั่นนำเรามาสู่นักรบบนเวหาของกองทัพ Tyranid กากอยเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับกอนที่บินได้ครับ ติดอาวุธเป็น Flesh Borer และก็มักจะเป็นสายพันธุ์นักรบกลุ่มแรกๆที่ถูกส่งเข้าสนามรบในการรุกราน พวกนี้บินกันเป็นฝูงใหญ่โตมโหฬารเลยครับ บินทีบังฟ้ามืดทะมึน เลือกโจมตีเหยื่อทุกประเภทที่มีโอกาส เพื่อสร้างความแตกตื่นและความวุ่นวายในหมู่ศัตรู ไม่ก็ใช้จำนวนมหาศาลของพวกมัน เข้าไปอุดอยู่ในช่องว่างของเครื่องจักร ก็พังสิครับแบบนี้ และที่แย่ที่สุดก็คือเจ้าอสูรมีปีกพวกนี้เนี่ยสามารถแทรกตัวผ่านช่องว่าง ที่ดูแวบแรกเหมือนจะแคบเกินไป อย่างพวกช่องใต้ฐานปืนใหญ่หรือว่าท่อระบายอากาศ เพื่อโจมตีฝ่ายตั้งรับอย่างไม่ทันตั้งตัว และก็ยังมี Tyranid บินได้อีกประเภทครับที่น่ากลัวยิ่งกว่า สยองยิ่งกว่า ก็คือตัวที่เรียกว่า Parasite of Mortrex ตัวมันมีปีกพังผืดขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ใช้อาวุธเป็นปืนยิง pod สำหรับฟักตัว Ripper ยิงเข้าไปในร่างศัตรูเลยครับ หลังจากนั้นเจ้า Ripper น้อยที่โตขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย ก็จะกินเหยื่อทั้งเป็นจากภายในร่างกาย แล้วก็ทะลุออกมาทีอย่างกับ facehugger นั่นคือชะตากรรมสยองของชาวดาวมอร์เทร็กซ์จำนวนมากเลยครับที่ถูกพวกนี้เข้าโจมตี บางครั้งการโจมตีจากที่ลับตาเนี่ยก็อาจรุนแรงร้ายกาจกว่าการทุ่มกำลังโจมตีซึ่งซึ่งหน้า ในขณะที่การลุกรานของ Tyranid เริ่มต้นขึ้น Hive Mind ก็จัดให้มีมหกรรมการซุ่มโจมตีครับ เพื่อแพร่กระจายความกลัว มุ่งเล่นงานกองกำลังเสริมของศัตรูให้ระส่ำระสาย โดยบางครั้งเนี่ยการโจมตีก็จะมาจากใต้ดิน โดยเจ้า Ravener ซึ่งเป็น bioform รูปร่างคล้ายงูที่เลื้อยพลิกไปมาด้วยความเร็วจนน่ากลัว แถมยังอันตรายขึ้นเป็น2เท่าด้วยความสามารถในการขุดอุโมงค์ พี่แกเจาะได้ทุกอย่างครับ แม้แต่พื้นหินแข็งๆ สิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยดุร้ายป่าเถื่อนมาก ทำหน้าที่เป็นหน่วยทะลวงฟันอีกหน่วยของ Hive Fleet สายพันธุ์ต่อไปเนี่ยไม่ได้โจมตีจากใต้พื้นดินครับ แต่มาจากพุ่มไม้ เจ้าวอนไรอันสลีเปอร์ส ทั้งรวดเร็วและก็ปราดเปรียวครับ และก็มีอันตรายถึงตาย โดยเฉพาะตอนที่สู้เป็นกลุ่ม 3-6 ตัวในพื้นที่รกชัฏ พวกมันมีพฤติกรรมชอบทำตัวเหมือนกับระเบิดมีชีวิต ซุ่มซ่อนอยู่ในจุดซุ่มโจมตี รอโอกาสสร้างความเสียหายให้ได้มากที่สุด และเมื่อมันสัมผัสถึงโอกาสเหมาะๆมันก็จะโผล่ขึ้นมาชำแหละทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้เคียงด้วยความบ้าคลั่ง และที่ร้ายกาจและน่ารำคาญสุดๆ ยิ่งกว่า Reaper ก็คือพวก Lictor ครับ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการสายหนึ่งของสายพันธุ์ Warrior ช่ำชองเรื่องการสอดแนมและลอบสังหาร พวกมันจะซ่อนตัวโดยอาศัยผิวหนังที่เปลี่ยนสีได้เหมือนกับกิ้งก่า หรือ Predator พรางตัวอย่างแนบเนียนจนกระทั่งเข้าไปได้ระยะที่จะโจมตี จากนั้นก็จะหายวับไปกับอากาศธาตุก่อนจะพุ่งเข้ามาอีกครั้งจากในทิศทางอื่น ถ้าทำได้เนี่ย Lictor ก็จะมองหาโอกาสในการเจาะกะโหลกของเหยื่อ และก็ดูดเอาความลับที่ซ่อนอยู่ในสมอง โดยอาศัยหนวดสำหรับกินอาหาร ที่ดูแล้วเหมือนกับหนวดคทูลูยังไงอย่างนั้น นอกจาก Lictor ธรรมดาแล้วก็ยังมี Neuro Lictor เป็นสัตว์ร้ายสุดสยองเหมือนกับหลุดออกมาจากฝันร้าย ทำหน้าที่ปั่นสงครามจิตวิทยา มันจะปล่อยคลื่นพลัง ส่งพลังจิตออกมาสร้างอาการช็อกให้กับเหยื่อ ทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งเสียสติ แม้แต่กับศัตรูที่จิตแข็งที่สุด บ่อยครั้งเนี่ยถึงขั้นบิดเบือนประสาทสัมผัส และการมองเห็นของเหยื่อจนดูเหมือนกับเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ สุดท้ายคือตัวพ่อของสายซุ่มของพวก Tyranid ครับ นี่เลย Dead Reaper วิวัฒนาการขั้นสูงของสายพันธุ์ Lictor ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นอาวุธสร้างความหวาดกลัวโดยเฉพาะ มันจะรู้โดยสัญชาตญาณครับว่าต้องทำยังไง ถึงจะสามารถเผยแพร่ความกลัวในหมู่ประชากรเหยื่อได้มากที่สุด ใช้ทักษะในการลอบเร้น เข่นฆ่าสร้างความสยดสยอง ก่อนที่ Hive Fleet จะเริ่มการรุกรานแบบจริงจัง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีรายงานว่ามีผู้พบเห็น Dead Reaper ทำหน้าที่ตำแหน่งผู้นำและผู้ประสานงานในฝูง Tyranid โดยใช้ฟีโรโมนและก็กระแสจิตควบคุมอสุรกายตนอื่น ก็คล้ายๆกับเป็น node ของเครือข่าย Synapse แบบไกลๆ ทุกกองทัพเนี่ยจำเป็นต้องมีหน่วยปืนใหญ่สนับสนุนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพวก Tyranid ก็เลยจะพาพวก Barbgaunts มาด้วย Barbgaunts เนี่ยจะว่าไปมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าอาวุธที่มีชีวิตอะนะ ทั้งตัวมันแล้วก็อาวุธ bio cannon ที่อยู่บนหลังของมันเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของปรสิตที่ขี่หลังมันเข้าสนามรบ พอไปถึงเนี่ยมันก็จะยิงหนามหุ้มเกราะไคติน ที่จะจุดระเบิดเมื่อกระทบกับเป้า และปล่อยเดือยขนาดเล็กกระจายไปทั่วปักตัวศัตรู การโดนบอมด้วยเดือยนี้เนี่ยจะส่งผลให้ศัตรูชะงักงันไปชั่วขณะ ไม่สามารถเคลื่อนที่และต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนัก หน่วยปืนใหญ่อีก 2 หน่วยที่ร้ายกาจยิ่งกว่าก็คือ Pyrovore และ Biovore ครับ Pyrovore เนี่ยมักจะมากันเป็นกลุ่ม 2-3 ตัว พวกนี้มีชีวิตอยู่เพื่อย่อยสลาย biomass ให้เหมาะสำหรับการกลืนกิน กรดที่หยดติ๋งๆออกมาจากปากพวกมันเนี่ยเข้มข้นรุนแรงมาก จนสามารถหลอมละลายอะดาเมนเทียมได้ ในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตปรสิตที่อยู่บนหลังของพวกมันเนี่ยก็จะพ่นไฟเคมีออกมาเผาทำลายศัตรูทั้งหน่วยจนวอดวาย และต่อให้ฆ่ามันลงได้ เจ้า Pyrovore ก็จะยังไม่หมดพิษสง เพราะพอตายแล้วเนี่ยตัวมันก็จะระเบิดตูมใหญ่ ลากเอาทุกชีวิตที่อยู่รอบๆ ลงนรกไปด้วย ส่วน Biovore ก็เป็นเครื่องยิงทุ่นระเบิดที่มีชีวิตครับ ในร่างของมันเนี่ยจะมีรังของ spore mine เมื่อจะทำการยิง มันจะทิ่มเดือยหนามของมันลงกับพื้นเพื่อปักหลัก แล้วยิงกระสุนออกไปเป็นวิถีโค้ง spore mine ที่ถูกยิงออกไปจะลอยละล่องลงไปยังกลางหมู่ศัตรู แล้วจุดระเบิดทันที ส่วนตัวไหนที่ไม่ระเบิดเนี่ยก็จะลอยไปทั่วสนามรบเพื่อหาเหยื่อรายต่อไป สุดท้ายนี้เราก็จะมาดูสายพันธุ์นักรบชนิดพิเศษที่ช่ำชองในการใช้พิษและการใช้พลังจิต ชนิดแรกก็คือ Venomthrope ซึ่งจะล่องลอยไปในอากาศท่ามกลางหมอกละอองสปอร์ที่ถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของมัน monster พวกนี้มีอาวุธเป็นแส้พิษที่แค่แตะโดนนิดเดียวก็อาจทำให้ติดพิษจนตาย แล้วถ้าเกิดใครสูดหายใจเอาละอองสปอร์ของ Venomthrope เข้าไป ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ปอดก็จะละลายคาอกจนสำลักของเหลวตาย แต่สำหรับพวก tyranid ด้วยกัน สปอร์พวกนี้จะมีประโยชน์มาก เพราะทำหน้าที่ช่วยปิดบังอำพรางการเคลื่อนที่ของพวกมัน ถ้าคุณเจอ Venomthrope และรอดจากพิษมาได้ คุณก็อาจจะได้เจอพลังจิตสังหารจาก Zoanthrope ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอสุรกายในกองทัพของ tyranid เนี่ยทำไมมันถึงมีพลังที่คล้ายคลึงกับความสามารถด้านพลังจิตของเผ่าพันธุ์ที่พวกมันกลืนกิน และยิ่ง Hive Fleet ยื่นกิ่งก้านสาขาของมันลึกเข้าไปในกาแล็กซี่มากแค่ไหน และยิ่งพวกมันปรากฏตัวขึ้นมาที่ขอบนอกกาแล็กซี่มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมี tyranid จำนวนมากขึ้น ที่มีพลังจิตเหมือนกับพวก Psyker ส่งพลังผ่านเนื้อเยื่อประสาทแล้วปล่อยออกมาเป็นกระแสพลังงานที่โดนและขิดทันที หรือไม่พวกมันก็ส่งเสียงกรีดร้องที่ทำลายประสาทของคนที่ได้ยิน สร้างเกราะป้องกันที่หยุดกระสุนปืนใหญ่ให้ชะงักอยู่กับที่ หรือทำให้ tyranid สายพันธุ์ที่ด้อยกว่า เกิดอาการอยากเข่นฆ่าอย่างบ้าคลั่ง Zoanthrope เป็น node ที่มีชีวิตของเครือข่าย synapse ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้พลังจิตของ Hive Mind เป็นอาวุธโดยเฉพาะ มักจะปรากฏตัวเป็นกลุ่ม 2-5 ตัว และถ้าคุณซวยจริงๆ คุณก็อาจจะได้พบกับ Neurothrope ซึ่งเป็นวิวัฒนาการขั้นกว่าของ Zoanthrope หรือจะเรียกว่าเป็น Alpha Zoanthrope ก็ได้ครับ พวกนี้ตัวใหญ่กว่า ถึกกว่า และมีพลังในการดูดชีวิตของศัตรู เอามาใช้เพิ่มพลังจิตให้กับตัวเอง หรือไม่ก็เอาไปรักษาแผลให้กับ Zoanthrope ที่อยู่ใกล้เคียง ป้องกันไม่ให้พวกมันใช้พลังเกินขนาด จนเกิดการ overload ร่างกายรับไม่ไหวจนตาย ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ Hive Mind สร้าง Neurothrope ขึ้นมาก็ได้นะ อสุรกายทั้งหมดนี้ทำให้พวก tyranid กลายเป็นกองกำลังที่น่าเกรงขามในจักรวาล แต่เมื่อสงครามขยายวงกว้างขึ้น มีฝักฝ่ายและกลจักรสงครามเข้ามาร่วมแจมมากขึ้น แค่นักรบธรรมดาก็อาจจะไม่เพียงพอครับ Hive Mind จึงจำเป็นต้องสร้างอสุรกายที่ใหญ่กว่า แกร่งกว่า และมีลูกเล่นแพรวๆน่ากลัวมากกว่า พวกมันคือเหล่าอสูร tyranid ยักษ์ที่เรากำลังจะไปพูดถึงในคลิป tyranid คลิปหน้ากันครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปของ Fan Faction Studio นะครับสำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอลาไปเล่น Warhammer ก่อนนะครับ สวัสดีครับ